เท่าที่ผมเห็นมาหลาย ๆ สวนเนี่ยมีทุเรียนทั้งหมดเลย แต่ที่นี่เนี่ยมีทุเรียนผสมกับเยอะแยะหมดเลยนะนุกเนาะ
ใช่ไร่ของเราจะเป็นเกษตรผสมผสานค่ะ
อืม
หลักๆแล้วก็จะมีทั้งมะนาวทุเรียนกล้วยมะละกอฮอลแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายเลย
วันนี้เรามาเจาะกันเรื่องของการตลาดทางทุเรียน
ค่ะ
หลักๆของการขายทุเรียนเนี่ย มีหลายช่องทางมีกี่ช่องทางครับน้องนุก
ค่ะถ้าเป็นช่องทางออนไลน์นะคะทุกคนสามารถติดตามนุกได้ที่ ไร่ปางเพชรค่ะแล้วก็จะเป็นปางเพชรฟาร์มค่ะส่วนช่องทาง
อืม
TikTok ก็จะเป็นนุกไร่ปางเพชรค่ะ
อืม
ส่วนการติดต่อซื้อค่ะสามารถติดต่อในเพจก็ได้หรือว่าจะโทรเบอร์ก็ได้แต่ว่าการโทรเบอร์ค่ะบางทีจะไม่ติดถ้านุกอยู่ในสวนหรือว่าจะเป็น
อืม
LINE OA ก็มีค่ะไม่ได้เป็นชื่อ
เข้าไปเพจแล้วไปกดลิงก์เพื่อเข้า Line Official นะครับ
ใช่ เราจะมีเป็น QR code ด้วย
หลักๆของการขายทุเรียนเนี่ยมีช่องทางเท่าที่ทราบมามีลงมีขายแม่ค้าแล้วก็มีเราขายเอง
ค่ะ
ความแตกต่างของ3อย่างเดี๋ยวเราค่อยไปพูดเรื่องของการตลาดออนไลน์ไอ้3อย่างมันต่างกันยังไงลงแม่ค้ามาซื้อแล้วเราขายเองมันต่างกันยังไง
ต่างกันที่ คือเหมือนถ้าสมมุติว่าเราทำการตลาดเองทันเราขายเองทันทั้งหมดเนี่ยการขายเองแน่นอนว่าได้ราคาที่ดีกว่าอยู่แล้วถูกต้องไหมคะแต่ในปริมาณมากค่ะถ้าสมมุติว่าสวนเราออกในปริมาณมากถ้าสมมุติว่าตัดลงก็ดีตรงที่ว่าเราพอลงเข้ามาเนี่ยเขาก็จะประเมินเลยว่าราคาประมาณเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
ต่อกิโลแล้วเขาก็ตัดเองไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยคือเหมือนอ่อนเน่าหนอน เน่าหนอนอันนี้เราดูแลอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาเลือกอยู่แล้วแต่ว่าพวกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีคนตัดเองเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องดูแลในส่วนนี้ส่วนราคาเนี่ยก็อาจจะต่ำหน่อยแต่ผลผลิตก็แทบจะไม่เสียหายเลยแล้วบางทีเขาตัดอยู่ที่แบบว่า
อืม อืม
85% 80-85% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปเลยใช่
อ่า
ส่วนแม่ค้าของนุกนะคะ
มารับที่เราอืม
ก็ใช่มารับที่เรานัดรับกันหรือว่าอาจจะไปส่งแม่ค้าก็ได้อยู่ที่การคุยอะค่ะแล้วก็แม่ค้าของนุกหลักๆก็เขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ
แก่จัดเพราะว่าแม่ค้าส่วนมากก็จะขายคนกิน
อืม
ใช่ก็จะได้ความแก่จัดแต่ว่าเราก็จะต้องตัดให้เราตัดให้เราก็จะต้องดูแลในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่อนเน่าหนอนอันนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับก็คือมี3วิธีลงมาเหมา แม่ค้ามารับซื้อแล้วไปขายต่อ
ค่ะ ใช่
กับเราตระเวนขายคือใส่รถเราตระเวนขายออกไปตามหมู่บ้านต่างๆหรือมีแผงขาย
ขายเอง ค่ะ ใช่
อีกส่วนหนึ่งก็คือบางส่วนอาจจะไม่มีก็คือออนไลน์
ใช่ คือปีเนี้ยค่ะ คือปกตินุกก็ขายผ่านช่องทางออนไลน์อยู่แล้วขายผ่านทางเพจอยู่แล้ว แต่ยังไม่มีไลฟ์สดค่ะ ยังไม่เคยทำไลฟ์สดแบบจริงๆจังๆ
อืม ปีนี้จะลอง
ปีนี้จะลองค่ะก็ฝากทุกคนติดตาม
อืม
ฝากทุกคนอุดหนุนด้วย คือก็จะมีช่วง flash sale ช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่านุกจะคิดโปรโมชั่นแต่ละวันยังไง หรือว่า
เออ
ช่วง flash sale
โลละ 19 บาท
มีทีเด็ดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ไหมโลละ19 บาท
ก็แล้วแต่ณเวลานั้นๆเลยค่ะ
ถือว่าคืนกำไรให้ลูกค้าแล้วก็เป็นการมา
ใช่ ใช่
ได้รับบางคนแพงไม่กินไม่ได้มีนะ
ใช่บางทีอ่ะเขาไม่รู้ว่า คุณภาพมันจะดีสมกับราคาคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีเขาก็แบบโอ้ยมันดูแพงจังเลยอะไรเงี้ยค่ะไม่กล้าซื้อแต่ก็อยาก
อืม อืม อืม
เชิญชวนให้ทุกคนลองเปิดใจลิ้มลองดูค่ะก็เดี๋ยวปีนี้ก็ฝากติดตามนุกไว้ในไลฟ์สดด้วยก็จะมีช่วง
อืม
flash sale ช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพจไร่ปางเพชร
ใช่ค่ะไล่บางเพชร
ก่อนที่จะให้เจ้าของไร่เคลมคุณภาพผมเล่าเส้นทางมาที่นี่ก่อนการเดินทางมาที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เข้ามาด้วยเส้นทางธรรมชาติที่สวยงามนะครับแล้วก็การใช้รถเข้ามาก็อย่างน้อยต้องเป็นรถกระบะที่มี กำลังขับเคลื่อนที่ดีสักหน่อยแล้วก็ รถไม่โหลดเตี้ยนะครับสูงนิดหนึ่งถ้าเป็น 4 wheel ยิ่งดีเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เท่ากับอยู่ในป่าเลยนะป่าของพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็บริเวณที่ผมเดินดูกับ พี่เพชรเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ เนินแล้วก็ดินร่วนซุยเพราะฉะนั้นก็จะมาเคลมว่า โอ้โห เส้นทางการปลูกการนำออกมาให้คุณกินเนี่ยลำบากนะ แล้วก็การปลูกในพื้นที่ตรงนี้ผมว่ามันเป็น ปลูกในป่าเลยคล้ายๆปลูกในป่าเลยซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ก็ย้อนกลับไปแล้วก็ ให้เห็นเส้นทาง มาถึงปัจจุบันถ้าจะให้พูดถึงคุณภาพของทุเรียนไร่ปางเพชรเนี่ยจะให้คนทราบว่าเรามีคุณภาพเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ เริ่มแรกเลยคือทุเรียนของเราจะตัดแก่จัดแก่จัดแบบ 90% 90%ขึ้นไปเลยแล้วก็ทุเรียนของเราก็จะมีแบบว่าคือเหมือน
แก่จัดคอมเมนต์ตรงแก่จัดว่าที่อื่นจะตัดทุเรียนประมาณ80
ที่อื่นไม่ทุกสวนค่ะบางสวนเขาก็ตัดแก่จัดเหมือนกันใช่
แต่ของเราเนี่ยตัดแก่จัดก็คือลงมาเนี่ย 3-4 วันกินได้เลย
ใช่รอประมาณ 30
เพราะฉะนั้นไอ้ความแก่จัดเนี่ยคือมันจะสุกอยู่บนต้นท่านผู้ชม
มันจะมีสุกอยู่บนต้นด้วยค่ะแล้วต่อให้สุกบนต้นนะคะสุกมาบนต้นเนี่ยแบบคาปิงแบบลูกเนี้ย
อืม อืม
มันก็จะไม่เละติดมือแล้วเนื้อมันจะเนียนเนื้อมันจะเนียนละเอียดปีนี้เท่าที่นุก
อืม
test มานะคะ
อืม
ทุเรียนไม่มีเส้นใยเลยแล้วก็จะมีกลิ่นความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่หนูรู้สึกว่าคือทุเรียนของหนูอะถ้าสมมติว่ามันเป็นเนื้อแข็งใช่ไหมคะ
อืม อืม
กลิ่นอะความหอมมันจะเหมือนมะพร้าวเหมือนมะพร้าวน้ำหอมใช่ส่วนถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบว่าเนื้อนิ่มเนื้อสุกหล่นเนี่ยมันจะมีกลิ่นความหอมเหมือนเกสรดอกไม้อะเหมือนเกสรดอกไม้พอเรากินเข้าไปอะมันจะอบอวนอยู่ในปาก
อ๋อเหมือนมะพร้าวน้ำหอม อืม หอม
คือมันไม่ใช่แบบ
อืม
ทุเรียนเหม็นอะมันไม่ใช่กลิ่นเหม็นอะแต่ว่ามันเป็นกลิ่นหอม
อืมนั่นคือคุณภาพของทุเรียนเรา ตัวของเนื้อของทุเรียนเนี่ยที่ดีเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนมีเส้นใย มีความนิ่มหรือความแข็งยังไงอ่ะ
เอาจริงๆอ่ะคือทุเรียนอ่ะถ้าจะทานให้อร่อยความอร่อยของแต่ละคนอ่ะอยู่ที่ลิ้นของแต่ละคนถูกไหมคะบางคนชอบกรอบ
ไม่เหมือนกัน บางคนชอบอ่อน ชอบแข็ง
บางคนชอบกรอบบางคนชอบกรอบนอกนุ่มในบางคนชอบเนื้อพอดีทานบางคนชอบเนื้อแบบเละไปเลยทีเนี้ย
อ่า
เหมือนพวกเนี้ยมันทำ เวลาที่คนเป็นแม่ค้าเวลาลูกค้าบอกว่าเอาเนื้อไก่ฉีกเอาเนื้อกรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มในของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
นุกก็เลยตั้งเนื้อของนุกขึ้นมา5ระดับ
มีห้าเนื้อ
หามของนุกเนี่ยคือกรอบนอกกรอบในเลยกดไม่ลงแต่ว่า
หามเลย
หามเลยอะแต่ว่ามันมีความมันบวกหวานมันไม่ใช่ทุเรียนอ่อนแต่มันเป็นทุเรียน
อืม อืม
เขาเป็นทุเรียนหามอะที่มีความหวานมีความมัน
เอาหามอ่าครับ
ใช่แล้วก็มีความหอมอ่อนๆของแบบ
อืม อืม แต่สุกแล้ว
สุกแล้วไม่ใช่ทุเรียนดิบค่ะ
ไม่ใช่ทุเรียนดิบ อ่าอันที่หนึ่งคือหาม
หนึ่งหามสองก็คือกรอบนอกนุ่มในค่อนไปทางแข็ง
กรอบนอกนุ่มใน อันแรกคือกรอบนอกกรอบใน
ใช่
และอันไหนบ้างอันนี้กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน แต่ว่าค่อนไปทางแข็ง ก็คือเหมือนว่าข้างนอกอ่ะ
อ๋อ
มันดูเหมือนจะแข็งนะ แต่พอกินข้างในอ่ะมันมีเริ่มมีความฉ่ำแล้ว
อืม นิ่ม อืม
เริ่มแบบใกล้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในค่อนไปทางนุ่มแล้ว
อืม
ส่วนกรอบนอกนุ่มในค่อนไปทางนุ่มเนี่ยพอจับอ่ะคือมันจะไม่แข็งซะทีเดียว
บุบ
ใช่ มันจะไม่แข็งซะทีเดียว แต่ว่ามันก็ไม่นิ่มจนเกินไป
อืม
มันจะเป็นกรอบนอกนุ่มนุ่มใน
อืม อ่า
พอดี แล้วก็จะเป็นเนื้อนุ่มพอดีทาน
ครับ นุ่มอืม
นุ่มพอดีทานก็คือข้างนอกเนี่ยนุ่มแต่ไม่ถึงกับว่าพอกินแล้วเละใช่
ไม่เละ อืม
ส่วนนุ่มนิ่มเลยเนี่ยจะเป็นเนื้อที่คนอ่ะชอบ
นี่เนื้อสี่แล้วนะนุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มนี่คือเนื้อห้าแล้วค่ะเมื่อกี้นุ่มนุ่มพอดีทานจะเป็นเนื้อสี่
เนื้อห้า นุ่มพอดีทานอ๋ออ่ะ
ใช่
หาม
กรอบนอกนุ่มในค่อนไปทางแข็งกรอบนอกนุ่มในค่อนไปทางนุ่ม
กรอบนอกนุ่มใน อ่า อ๋อกรอบนอกนุ่มในนุ่ม
ใช่เนื้อพอดีทาน
อ่า พอดีทาน
แล้วก็เนื้อนุ่มนิ่มสำหรับคนที่ชอบซื้อไปทำขนมอ่ะแต่
นุ่มนิ่มคือ น้ำกะทิ
ใช่แต่ต่อให้มันเป็นเนื้อระดับห้านุ่มนิ่มอ่ะมันก็จะไม่เละติดมือพี่จับมาเนี่ยมันจะไม่เละ
อืม อืม
ใช่มันจะไม่เละติดมือแต่มันแค่จะนิ่มกว่าระดับสี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ห้าเนื้อเนี่ยอ่า ส่วนตัวน้องนุ๊กเนี่ยชอบเนื้อไหน
ส่วนตัวนุกชอบกรอบนอกนุ่มนุ่มในค่อนไปทางแข็งนุกจะชอบกินเนื้อแข็งห่ามกับกรอบนอกนุ่มในค่อนไปทางแข็ง
ชอบทางแข็ง อ๋อไม่ถึงกับหาม
ใช่
แล้วเท่าที่ขายมาเนี่ยคนส่วนใหญ่เขากินเนื้อไหนกันนะ
ส่วนมากก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในค่อนไปทางนุ่มแล้วก็นุ่มพอดีทานก็มีเยอะแต่ลูกค้านุกส่วนมากอ่ะก็ชอบกรอบนอกนุ่มในค่อนไปทางแข็งเหมือนกัน
ทางนุ่ม อืม แล้วทีนี้ห้าเนื้อเนี่ย
ค่ะ
เรา control มันยังไงว่า นุกพี่อยากได้เนื้อห่าม
ค่ะ
เราจะรู้ได้ไง
หนูก็เคาะเสียงเอาเคาะเสียงผ่า แล้วก็ผ่าดูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ยกตัวอย่างเช่นไอ้สามลูกเนี่ยไอ้ลูกเนี้ย
ค่ะ
อันนี้ไม้ไม่ใช่ไม้เรียวนะท่านผู้ชม
<laughs>
อ่ะ
ค่ะ
นี่เนื้ออะไร
อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในอันนี้ค่อนไปทางแข็งหรือห่ามเลย
ทั้งลูกเลยก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ ใช่จะเป็นประมาณนั้นใช่
ก็คือห่ามเลย
ค่ะ
อันนี้
อันนี้จะเริ่มกรอบนอกนุ่มในไปทางนุ่มแล้วค่ะ
อ๋อห่ามแล้วก็กรอบนอกนุ่มในนุ่ม
ใช่
แล้วอันนี้ลูกใหญ่
อันนี้คือเหมือนพอดีทานอาจจะนุ่มนิ่มแล้วด้วยซ้ำอันเนี้ย
พอดีทาน อ๋อก็คือสุกเต็มที่เป็นเนื้อสี่เนื้อห้า
ใช่ ใช่เสียงเขาจะมีความแตกต่างกันมาเดี๋ยวนุกจะลองเทสให้ดู
ฟังเสียง
ค่ะฟังเสียงอันนี้จะเป็นเนื้อแข็ง
เนื้อแข็ง
ค่ะ อ่ะอันนี้เนื้อแข็งอันนี้คือเนื้อที่เริ่มมีความนุ่มแล้ว
อ๋อมีโพรงอากาศอยู่
ใช่มันจะมีโพรงคือเหมือนพอทุเรียนเขาสุกอะค่ะเขาจะมีความห่างระหว่างเนื้อกับเปลือก
ก็เลยมีโพรง
ส่วนอันนี้คือลูกสุกต้น
โอ้โพรงโพลกเลย
เห็นไหม
รู้เลยว่ามีโพรงอากาศ
ใช่มันจะโพงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ฟังกันออกไหมครับถ้าฟังไม่ออกก็ย้อนกลับไปดู
<laughs>
แสดงว่าอันนี้มีหาม มี กรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ แล้วก็มีนุ่ม
คือเบอร์2แล้วก็อันนี้นุ่มกำลังทานน้องนุ๊กครับสำหรับการขาย ห้าเนื้อทั้งหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าจะมีการ แยกเอาแต่เนื้ออย่างเดียวหรือเอาทั้งลูกเนี่ยเลือกแบบไหนดี
อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบถ้าสมมุติว่าแบบนุกอะนุกจะชอบแบบว่าผ่าสดกินสดแต่ทีเนี้ยเหมือนทุเรียนของไร่ปางเพชรเรานะคะคือตั้งแต่นุกขายมาเลยเราไม่เคยใช้สารเร่งสุกใดๆเพราะฉะนั้น
อืม
คนที่ซื้อแบบผลต้องเป็นลูกค้าที่ดูแลทุเรียนเป็นด้วยเพราะบางทีถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยค่ะนุกจะต้องเลือกแบบผลดิบไปให้แล้วต้องพอกว่าจะถึงลูกค้าใช่ไหมคะอาจจะรอต่ออีกสัก2-3
อืม
วันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเหมือนพอทุเรียนถึงก็ต้องมีช่วยนุกปาดคั่วไล่น้ำเพื่อให้
อันนี้คือขั้นตอนการดูแลทุเรียน
ขั้น ใช่ขั้นตอนการดูแล
เพื่อให้ทุเรียนสุกเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
วิธีการคือ
พอเราปาดน้ำเนี่ยคือทุเรียนเขาจะมีการคายน้ำตลอดเวลาพอเราปาดน้ำเขาก็จะเหมือนเร่งสุกไปในตัว
อืม อืม
ค่ะแล้วก็ถ้าแบบเนื้อพร้อมทานเนี่ยลูกค้าจะสามารถเลือกได้เลยว่าลูกค้าจิ้มได้เลยเนื้อ1ถึงเนื้อ5ลูกค้าอยากเอาเนื้อไหนแต่ถ้าเป็นแบบผลเนี่ยบางลูกอาจจะสุกไม่ได้เสมอกันทั้งหมด
อืม เรื่องเนื้อไม่ได้
ใช่เลือกเนื้อ ไม่ได้เท่าเพราะว่าบางทีอะลูกนึงอะด้วยความที่หมอนโดยปกติของหมอนทองแล้วถ้าเราไม่ป้ายยามันสุกไม่เสมออยู่แล้ว
อืม อืม
มันสุกไม่เสมออยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ซึ่งเราไล่เราของเราไม่ป้ายยาอยู่แล้ว
ไม่ป้ายยาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าของนุกที่ทานของนุกอยู่อะค่ะเขาจะรู้ว่าเฮ้ยบางทีอะถ้าทุเรียนมันสุกไม่เสมอเนี่ย
อืม อืม
เขาจะรู้อยู่แล้วว่าอ๋อมันเป็นเพราะอะไรเป็นใช่เป็นปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นปกติของทุเรียนหมอนทองที่มันไม่ได้ป้ายยาแต่ว่าก็มีวิธีการสำหรับคนที่แบบอยากให้มันสุกเสมอมากขึ้นหนึ่งก็คือไล่น้ำสองก็คืออบด้วยผ้าห่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติ อืม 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 คุมมัน
คุมมันหรือว่าสามก็จะมีวิธีการแบบว่า
อ่า
M150
อืม
ถ้าทุกคนมีติดบ้านอยู่แล้วพอเราปาดคั่วปุ๊บ
หยอดเข้าไป
หยอดเข้าไปได้แบบนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ สามวิธีเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังก็คือสมมุติว่าส่งทุเรียนไปแล้วบอกว่าทุเรียนลูกนี้นะอีก3วันสุก
ใช่
สิ่งที่จะต้องทำให้ กระตุ้นให้มันช่วยสุกอาจจะสุกก่อน3วันก็คือปาดหัวตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อไม่ต้องทำอะไรกับมันปาดอย่างเดียว
ปาดอย่างเดียวก็ได้
เพื่อน้ำมันระบายออกมาเพราะว่าถ้าไม่ปาดมันก็จะตัน
ใช่
อันที่2ก็คือใช้ผ้าคลุม อันที่3นี่ทีเด็ดเลย M150 ใช้กระทิงแดงได้ไหม
ใช่ กระทิงแดงก็ได้ค่ะเหล้าขาวก็ได้
เครื่องดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง
<laughs> ใช
นะครับปาดตรงนี้แล้วก็หยอดเข้าไป
่ ค่ะ
ทีนี้ จะถามว่าเมื่อเวลามันจะสุกอีก3วันเนี่ยการปาดเนี่ยช่วยให้มันสุกเร็วขึ้นได้แค่ไหน
อันนี้ จากปกติถ้าสมมุติว่าจะใช้เวลาประมาณ5วันหรือว่าอะไรเงี้ยเราอาจจะร่นระยะเวลามาเหลือแค่2-3วัน
อืม อ๋อครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่ง
ใช่ประมาณนั้น
แล้วก็ถ้าใช้M150หยอดเนี่ย
นั่นแหละค่ะพี่มัน
เร็วกว่าอีก
ใช่ก็จะเร่ง
สมมติ5วันปาดอย่างเดียวเนี่ย3วัน ปาดด้วย M150 ด้วยเหลือ 2วัน
ยิ่งเร็ว ค่ะประมาณนั้น
ปาดด้วย M100 ด้วย ห่มผ้าด้วยวันครึ่งกินได้เลย
ก็อาจจะประมาณ 2 วันก็ประมาณวันครึ่ง2วันอะไรเงี้ยค่ะเนาะ
ประมาณนั้นไหม เพราะฉะนั้นก็มี3วิธี
มันก็แล้วแต่ลูกทุเรียนด้วยมันกำหนดตายตัวไม่ได้เพราะบางทีทุเรียนลูกเล็กบางทีทุเรียนลูกใหญ่
อ่า อ่า
ลูกใหญ่เขาจะสุกช้ากว่าลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ พอมาถึงแล้ว มันยังดิบอยู่แล้วสุกเราจะรู้ได้ไงมันสุก
ทุเรียนของไร่เราอ่ะมันจะไม่มีกลิ่นกลิ่นกลิ่นหอมแรงของทุเรียนบางทีอ่ะ
อืม
ไม่ได้กลิ่นสุกแล้วก็มี
อืม อืม
อาจจะต้องฟังเสียงแล้วก็เจาะเนื้อ
เจาะเนื้อบางส่วน
ค่ะนุกก็จะใช่เจาะเนื้อแล้ววิธีการเจาะเนื้อค่ะเหมือนด้วยความที่บางคนไม่แน่ใจว่าสรุปจะสุกหรือว่ายังไม่สุกถ้าเราเจาะแบบปกติอ่ะมัน
อืม
ด้วยความที่ทุเรียนมันมีการคายน้ำอยู่ตลอดเวลาบางทีอ่ะ
เสีย อืม
น้ำที่มันคายอ่ะมันจะเข้าไปในเปลือกนุกก็จะมีวิธีการเจาะนุกก็จะบอกลูกค้าของนุกว่า
อืม โชว์เลย อืม
แบบลูกเนี้ย
อืม
มันดิบอยู่แล้ว
อืม
มันดิบอยู่แล้วแต่ลูกเนี้ย เอ๊ะไม่แน่ใจอ่ะว่ามันกรอบนอกนุ่มในหรือยังหรือว่ามันเป็นเนื้อที่เราชอบกินหรือยัง
อ๋อ อ่า
ลูกจะปาดท่านี้ก็คือเหมือนหั่นขั้วเนี้ยค่ะเข้าหาตัว
เดี๋ยวเรา โอเค
เข้าหาตัวแบบนี้
อ่าเดี๋ยว
แล้วปาด
เดี๋ยวเราเอากล้องมาถ่ายใกล้ๆเลยอ่า นี่นะครับจะไปดูวิธี
ค่ะ
ปาดดูเนื้อโดยที่ไม่เสียหาย
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน ใช่คือเหมือนปาด
ยังไงน้องนุก
ปาดแบบนี้ค่ะ
เฉียงเฉียงนะ ต้องเลือกที่เป็นเม็ดนะอย่าเลือกพูถูกปะ
คือ นี่ค่ะอันนี้คือภู
เป็นพู
เนี่ยคือภูหนึ่งการที่เราปาดท่านี้ค่ะ
พูหนึ่ง อืม แงะขึ้นมา
นี่เห็นไหม
เห็นแล้ว นี่เห็นแล้ว
อันเนี้ยเห็นความห่างระหว่างเนื้อกับเปลือกหรือยัง
อ๋อมันห่างแล้วเนี่ย
ใช่มันห่างแล้วแต่พอกดอุ้ยมันยังแข็งกว่าที่เราชอบทาน
อ่า
เราสามารถปิดมันไว้ได้
อ่า ปิดนาว
ปิดแล้วเราก็ตั้งไว้ท่านี้ค่ะพี่
มันจะไม่คายน้ำเข้าไปในเนื้อ
เวลาที่มันคายน้ำมันก็จะคายออก
อ๋อมันคายมาตรงนี้
ใช่ถ้าเราตั้งไว้บน
เอาสามเหลี่ยมลง
ใช่เอาสามเหลี่ยมลง
อ๋อ
แล้วถ้าสมมุติว่าพี่
บ่มต่อได้
บ่มต่อได้
อืม
แล้วน้ำอ่ะถ้าสมมุติว่าเราวางไว้บนไม้หรือว่าบนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบนองนองออกมา
อ๋อเพราะมันคายน้ำ
ที่พื้นเลยใช่เพราะมันคายน้ำ
แต่ถ้าวางโดยที่เอาไว้ที่เราผ่าเนี่ย
ถ้าแบบเนี้ยมันก็จะ
เรียบร้อย
น้ำมันก็จะเข้าเนื้อใช่
เข้าเนื้อ ผ่าเสร็จแล้วต้องตั้ง
ใช่ค่ะอันเนี้ย
หาอะไรตั้งมัน
อันเนี้ยอันเนี้ยยังเป็นกรอบนอกนุ่มในค่อนไปทางแข็งนะคะ
อ่า
เนี่ยอันเนี้ยคือเนื้อที่นุกชอบทานเลยกด
อ๋ออันนี้ทานได้แล้วกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ทานได้แล้วสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อนี้
ไม่ห่ามกรอบนอกนุ่มใน
ค่ะกรอบนอกนุ่มในค่อนไปทางแข็งอันเนี้ยจะค่อนไปทางแข็งแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบกินนิ่มกว่านี้เขาก็จะ
อืม ต้องแข็ง อืม
ยังบ่มไว้ได้ต่อ
เก็บไว้อีก อ๋อ
ใช่
อืม
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของเรารู้แล้ววิธีการเช็คเนื้อเนี่ย ในส่วนของ ตัวทุเรียนเนี่ยมันมีไซส์ยังไงอะ A B C แล้วดูจากตรงไหนอย่างลูกเนี้ย
โอ้
เคมเป็น A B C ยังไง
อันนี้ใหญ่อะค่ะพี่อันนี้ใหญ่
ไซส์อะไร
A B C เขาจะดูเหมือนพวกทางลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เขาตัดอะ
อืม
A B นี่ก็คือ5-6 ภู
5-6 ภู
ใช่แล้วก็ C อาจจะเป็นแบบว่า เอ่อไม่เต็ม5-6 ภู
อือฮึ
3 ภูเม็ด
อืม
4 ภูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
แล้วลูกที่มันบิดบิดเบี้ยวๆมีสองภูเขาเรียกอะไรนะ
บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอะไรป๊อกแป๊ก <laughs> ป๊อกแป๊ก
ปอกแป๊ก <laughs> ปอกแป๊กปอกแป๊กนี่เรียกกันทั้งประเทศไหม
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เมื่อกี้ได้ยิ นพ่อบอกว่าไอ้ลูกนี้ปอกแป๊ก เราก็งงนะไม่เคยได้ยิน
<laughs> ค่ะ
ก็คือหลุดไซส์
ใช่หลุดไซส์ลงไปใช่ค่ะก็จะขายเป็นอีกเกรดราคาหนึ่ง
เรียกปอกแป๊ก ปอกแป๊ก
ค่ะ
ทีนี้วิธีเรารู้แล้วว่าเนื้อมี5อย่างวิธีบ่มจากสุก90ให้มันสุก100ก็มีปาดหัวเพื่อปาดก้านตรงนี้เพื่อให้น้ำมันไหลออกมาให้มันสุกเร็วขึ้นใช้
ค่ะปัดการ
M100 หยอดไปแล้วก็ใช้ผ้าคลุมทีนี้มาถึงวิธีปอกทุเรียนง่ายๆแนะนำหน่อยปอกยังไง
ได้เลยได้เลยค่ะงั้นขอตั้งท่าให้มันทะมัดทะแมงนิดนึงนะคะ
ผมปอกไม่เป็นแนะนำหน่อย เริ่มจากตรงไหนเริ่มจากตรงไหน
เริ่มจากตรงไหน
อ่า
ถ้าเป็นแบบนุกใช่ไหมนุกก็จะแยกภูก่อน
อืม แยกภู
แยกภูก่อน
อืม
นุกจะตัดอันเนี้ยออกไปเลย แล้วก็
ตัดก้าน
มีดต้องคมนะคะ
ต้องคมต้องใหญ่ไหมมีดต้องขนาดใหญ่ไหม
แล้วแต่ความถนัดของเรานุกชอบใช้อันเนี้ยค่ะ
ตรงนี้มันผ่าเดี๋ยวหันไปดูข้างหลังตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
ต้องผ่าระหว่างภูตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้หนอนอันนี้หนอนเจาะด้วย
ร่องภู โอเค อ่านเป็นร่องอย่างนี้
ใช่
หนึ่งครั้งแล้วยังไงต่อ
อ่ะแล้วก็แยกครึ่งก่อนแบ่งครึ่งก่อน
แบ่งครึ่ง อ๋อมันต้องผ่านมาตรงร่องภูตรงนี้พี่ชมอย่าไปผ่าตรงกลางร่องให้มันโดนเนื้อนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
นี่ เจ้าของไร่มาเอง
เหมือนถ้ามีดยาวๆอ่ะถ้ามีดยาวๆมากๆนะคะมันก็จะ พอดีเลยโอ้
อ๋อ ถ้ามีดยาวมันก็ทำให้แรงบิดมากขึ้น
ใช่ค่ะโอ้อันนี้เป็นสุกต้นที่มาพร้อมกับหนอนนะคะอันนี้
อ๋ออันนี้ให้รู้ว่า
อื ม
ให้รู้ว่าเป็น มีความรู้และอีกอย่างนึงคือ
ค่ะ
หนอนเนี่ยมันไม่ได้เจาะบางทีมันอยู่ตั้งแต่ลูกเล็กๆ
ใช่ บางทีอันแบบเนี้ยภายนอกอ่ะเรามองเห็นเลยถ้าแบบเนี้ยเราก็จะคัดออกเลยใช่ค่ะแต่มันก็จะมีบางลูกนะที่แบบว่าเหมือน
ครับ ว่ามีหนอน ไม่มีรูแต่มีหนอน
ใช่ มันอยู่ข้างในแล้วเราไม่เห็นมันก็จะมีเหมือนกัน
ครับ อันนี้มาถึงพอแบ่งครึ่งแล้วก็ มาผ่าตรงระหว่างภูอีก
ใช่ค่ะ
เกือบได้กินแล้วครับดู นอกจากได้กินแล้วเดี๋ยว
จะอร่อยไหมเนี่ยกินไม่ได้
เราจะมาดูเนื้อเพราะว่าหนอนเจาะเหรอ
กินไม่ได้แน่เลยลูกเนี้ย ใช่โอ้แต่ว่า
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
มาเดี๋ยวลองดูอ่ะ
มาลุ้นกัน
เดี๋ยวมาลองดู
ครับ ปาดเป็นภูเสร็จแล้วก็มาปาดหัวนิดหน่อย
บางคนเขาก็จะผ่าแบบนี้เลย คือเหมือนผ่าแบบนี้เลยหรือว่านุกอาจจะถนัดแบบนี้ค่ะ
แล้ว
เหมือน
แยกภูออกมาให้เป็นแต่ละภูแล้วค่อยมาแยกมาตัด ภูออกใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็ เอาเปลือกออก อย่างนี้
ใกล้ได้กินเลยครับท่านผู้ชม มีใครน้ำลายไหลบ้างยกมือขึ้น มีแล้ว
มีตากล้องนะคะ
มีตากล้องน้ำลายไหลแล้วหนึ่ง
มีตากล้อง อันนี้คือ ไม่ได้ผ่านานค่ะเว้นไปตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว
เป็นปีแล้วเพราะว่าทุเรียนเพิ่งออก
ใช่ก็เลย
วันนี้จริงๆของไร่ปางเพชรยังไม่ได้ขายเปิดให้
ใช่
พรรคพวกมาชมก่อน
เปิดยังเปิด
แล้วก็เราได้นัดกับน้องนุกไว้ว่าจะมาขอชมก่อนกลัวว่าพรุ่งนี้น้องเขาเปิดขายมาแล้วเนี่ยจะ
ค่ะ
ต้อง ส่งทุเรียนตัดทุเรียนก็เลยมาวันนี้แล้วก็การขายของที่นี่จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่
น่า
3เป็นต้นไป
น่าจะประมาณช่วงกลางเดือนค่ะพี่กลางเดือนมิยอ
กลางเดือน กลางเดือน โอเคเดี๋ยวดูผ่านก่อนนะเดี๋ยว
อ่าไม่ออก
ปิดเบรกเราจะให้น้องนุกบอกช่องทางของการจัดจำหน่ายและก็วันที่
อืม
นี่
น่ะ
1 ปีผ่านไปน้องนุกเพิ่งได้ผ่าทุเรียนครั้งแรกเป็นลูกแรกของเจ้าของไร่
ใช่ ไม่ได้
และก็
มันไม่ออกอ่ะ
เป็นครั้งแรกของเราอ่ะที่เราได้เห็นคนปอกทุเรียนสดๆในไร่นะนี่ในไร่ท่านผู้ชมนี่ปอกใต้ต้นทุเรียน
นี่ นี่ค่ะ อืม อันนี้เละเพราะว่านุกจับนี่แหละ
นี่
เละเพราะโดนมีด
อันนี้ เป็นเนื้ออะไรอ่ะน้องนุก
อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้
นี่ปอกมาแล้ว
อสี่ค่ะพี่
เนื้อสี่ก็คือนิ่ม
ความจริงมันไม่ได้เละนะแต่ว่านุกอะจับให้มันเละเนี่ย
นิ่ม เนื้อนิ่มกำลั่งดีอันนี้เนื้อนิ่มกำลังดี
ใช แต่อันเนี้ยนุกรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยค่ะคุณภาพไม่ผ่านส่งไม่ได้ตั้งแต่
อ๋อ หนอน
ภายนอกที่เราเห็นแล้ว
ที่เห็นแล้วมันมีสีดำสีอะไร
ใช่ใช่ลูกนี้จะไม่สมบูรณ์ค่ะ
คือที่เอามาผ่าเนี่ยผ่าให้ดูเพราะว่า
ใช่
ทุเรียนยังสุกไม่ได้ทั้งไร่ กว่าจะสุกก็15นู่นวันนี้ก็มาผ่าให้ดู
รสชาติหวานมันแล้วแต่
รสชาติ
มันจะเริ่มมีแบบว่าความเปรี้ยวนิดๆเพราะว่ามันหนอนเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวผมลองดม เดี๋ยวผมจะลองดมดูว่า
แต่กลิ่นมันก็ไม่เหม็น
ก็หอมอยู่นะไม่เหม็น หอมหอมแล้วดูความเป็นเนื้อของทุเรียนแบบนี้อย่างนี้เนื้อดีไหมน้องนุก
ไม่ดีค่ะ
ยังไม่ดีเหรอ
คุณภาพไม่ผ่าน
แบบนี้พี่ก็กินแล้วนะ
พี่ลองชิมก่อนเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยเหมือนถ้าทุเรียนเป็นแบบเนี้ยน้องต้องเคลมให้ลูกค้า
อืม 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 อืมต้องเค็มเหรอ
ใช่ต้องเคลมอ่ะพี่ตีลองชิมในคุณภาพที่น้องบอกว่ามันไม่ผ่านสำหรับน้องไม่ผ่านจริง
ไม่ดีเหรอ อืม ไม่ผ่าน พี่ไม่ใช่อินสายทุเรียนแต่ว่า พี่ว่าอันเนี้ย มันก็อร่อยแล้วอะ
ๆค่ะ
แต่ยังไม่ผ่านอีกเหรอ
ยังไม่ผ่าน
คือ ความหอมก็โอเคแล้วก็ กรอบ ข้างนอกกรอบท่านผู้ชมข้างในนุ่มแล้วก็มีความมันมีความหวาน ถ้า ผมซื้อตามท้องตลาด ที่เขาปอกขาย แบบเนี้ยผมก็ว่ามันก็
ค่ะ
ถ้าปอกเป็นเนื้อแบบเนี้ยผมก็
แต่สำหรับนุกอะ
โอเคนะ
นุกจะดูตั้งแต่สีเนี่ยสมมุติว่านุกผ่ามา
อืม อืมอืม
สีเหลืองแบบเนี้ยมันเป็นสีเหลืองที่อ่อนแล้วนุกอะไม่ต้องชิมนุกก็รู้ว่าต่อให้มันหวานมันแล้วมันก็จะมีรสชาติของความเปรี้ยวนิดๆผสม
อ๋ออืม
คือแค่ดูสีอะแค่มองก็ออกเลยเพราะว่าเหมือนเราอยู่กับทุเรียนเราชิมจนแบบว่ามันเยอะมากๆอะเราจะรู้เลยว่าสีแบบไหนคือสวย
อืม อ๋ออันนี้ไม่ผ่านเหรอ คือสีไม่เหลืองเกินไม่เหลือง
ไม่ ไม่ ไม่ผ่านจริงๆค่ะพี่แค่เห็นรสแค่เห็นเนี่ยเราก็รู้เลยว่าเหมือนคุณภาพมันยังไม่ได้ในระดับที่เราขายอยู่ลูกค้าเราซื้อในราคา
อ๋อ อืม
250
อืม
250ต่อกิโล เนื้อแบบนี้ไม่ได้
อ๋อ
เนื้อแบบนี้มันไม่ผ่านจริงๆค่ะพี่แบบ
อืมอืม
มันอายอะออกไปแล้วอายอะแบบเนี้ย
ที่มันไม่ผ่าน ที่มันไม่ผ่านเพราะว่ามันถูกเจาะ ใช่ไหม
ใช่
ปัจจัยของมัน
เริ่มด้วยภายนอกเลย
อืมถูกเจาะ
ภายนอกอันเนี้ยคือเหมือนณตอนเนี้ยค่ะทุเรียนมันยังไม่ได้สุกเยอะเนาะนุกก็เลยไม่มีให้แบบว่าพี่
อืม เนื้อดีให้ดูอืม
ดูเยอะใช่เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนวันที่พี่มาไอ้ลูกที่มันได้
อืม อืม
มันก็กรอบ
อืม
อันนี้มันก็ห่าม
ห้ามเออ
ส่วนอันเนี้ยมันก็แบบว่า สุกหล่นแหละแต่ว่าลูกที่สุกหล่นอ่ะดันมีลูกเดียวเป็นลูกที่หนอนเจาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่าโอเค
ใช่ อันนี้ก็แค่เลยเป็น feel ที่แบบผ่าให้ดูว่าประมาณนี้
อ่า ทีนี้ในส่วนของการขายของเราและ
ค่ะ
เริ่มขายวันไหนน้องนุก
นุกน่าจะเริ่มขายในช่วงกลางเดือนมิถุนาค่ะ แต่ว่าก็ยังระบุวันชัดเจนไม่ได้ เพราะว่าปีเนี้ยฝนลุกหนัก
อืม
เหมือนว่ามันจะมีช่วงที่แบบว่าฝนตกการตัดทุเรียนนะคะเราจะตัดช่วงที่ฝนตกไม่ได้ มันจะต้องเว้น
เพราะอะไร
เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไส้ซึมด้วยความที่
อ๋อ
เหมือนเราตัดทุเรียนในเปอร์เซ็นต์ที่แก่จัดมากๆอะพี่พอมันแก่จัดมากอย่างเงี้ย
อืม
ทุเรียนมันมีความหลวม
อืม
แล้วพอน้ำตกลงมาปุ๊บมันดูดเข้าไส้ถ้าเราตัดเลยอะมันก็จะเป็น feel เหมือนว่ามันจะมี
อ๋อ น้ำใน
เชิมๆอะพี่ใช่มัน
อืม น้ำในเนื้อ
ใช่น้ำในเนื้อเพราะนั้นก็จะกินแล้วก็ไม่อร่อย
อืม อืม อ๋อ
พอลูกค้าเอาไปมีปัญหาก็ต้องเคลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
ต้องรอให้ฝนทิ้งช่วง
เหมือน ใช่ต้องรอสมมุติว่าตกวันเนี้ยหนูอาจจะรออีก2 วันวันสองวัน3
อืม
วัน
อืม
ใช่เพื่อกว่าที่จะตัดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ
ช่องทางการจัดจำหน่ายของเราแล้วก็ เราจะบอกกับท่านผู้ชม
ค่ะ
หรือลูกค้ายังไงว่าเราจะตัดวันไหนทางไหนช่องทางไหน
ช่องทางที่นุกอัปเดตอยู่ประจำก็คือ TikTok ในช่องของนุกไร่ปางเพชรนะคะ แล้วก็จะมีผ่านเพจค่ะ ทางเพจเนี่ยลูกค้าสามารถทักมาสั่งจองได้เรื่อยๆเลย จะสั่งทางเพจก็ได้หรือว่าทางไลน์ก็ได้ค่ะ
อืม
ทุกคนสามารถเข้าไปที่เพจของไร่ปางเพชรปางเพชรฟาร์ม ก็จะเห็นช่องทางติดต่อทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์ให้ครบเลยค่ะ
ในแคปชั่นเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวการตัดต่อเดี๋ยวเราจะใส่ CG ลงไปให้ ชื่อที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ ขอให้น้องนุกเชิญชวนคน มารับประทาน
ค่ะ
ทุเรียนของน้องนุกเลย
ทุเรียนของไร่ปางเพชรใช่ไหมคะบางคนก็แบบหุยทำไมขายแพงขายแพงกว่าท้องตลาดเหมือนทุเรียนของนุกอะค่ะนุกตัดในเปอร์เซ็นต์ที่แก่จัดมากๆแล้วเวลาที่นุกส่งให้เนี่ยมันเหมือนมันเป็นทุเรียนที่แบบว่า เกือบจะพร้อมทานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก่จัดมากแล้วก็ มีในเรื่องของการบริการหลังการขายด้วยค่ะทุกคนคือไม่ใช่แบบว่าขายไปแล้วรับเงินไปแล้วคือจบเลยถ้าสมมุติว่าทุเรียนมีปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ตามดูแลลูกค้าของเราด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่านุกขายหน้าร้านออกบูธที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนสามารถชิมทุเรียนของไร่ปางเพชรก่อนได้ที่จะซื้อไม่ถูกใจไม่ซื้อก็ไม่ว่ากันด้วยค่ะ
โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณครับน้องนุกสำหรับการ วันนี้เราได้พาชมไร่ด้วยนะครับโดยพ่อของน้องนุกแล้วก็วันนี้เราได้ความรู้มากมาย ทั้งในเรื่องของการทุเรียน5ระดับการบ่มทุเรียนจาก ไม่สุกให้สุก พร้อมรับประทานแล้วก็ยังได้ความรู้เรื่องการปอกทุเรียนจากน้องนุกนะครับ ก็ ปิดท้ายด้วยการมาที่นี่จริงๆผม แจ้งไว้เลยว่ามาที่นี่เพราะว่า อยากมาสัมผัสธรรมชาติในไร่ของปางเพชรแล้วก็ได้สัมผัสจริงๆตลอดเส้นทางมาถึงแม้ตอนนี้มันจะเข้ามาลำบากนิดนึงก็คือเข้ามาเนี่ย ต้องไปขอ ซื้อบัตรที่อุทยานเพื่อเข้าเพราะตรงนี้เป็นเขตอุทยานแต่ก็ได้รับทราบข้อมูลจากคุณพ่อของ น้องนุกแล้วว่าต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น เข้าครม.ก็จะประกาศอะไรถูกต้องก็จะเข้ามาง่ายขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณน้องนุกแล้วก็ ฝากติดตามกันนะครับTikTok
นุกไร่ปางเพชรค่ะ
แล้วก็เพจ
ไร่ปางเพชรปางเพชรฟาร์มค่ะ
แล้วก็มาดูกันว่า วันไหนที่เขาจะขายก็ติดตามช่องทางนั้นไว้หรือว่าถ้าเราทราบเดี๋ยวเราจะอัปเดตทางเพจของเราให้ทราบว่าไร่ปางเพชรขายแล้วขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วก็เดี๋ยวเทปต่อไปเราจะไปทาชิมอื่นๆอีกครับวันนี้อยู่ที่ไร่ปางเพชรสนุกแล้วก็อร่อยกับทุเรียนแม้มันยังไม่ถึงเวลาเอาลูกหล่นมาให้กินก็อร่อยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ